สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้จะมาแนะนำฟังก์ชันใหม่ User Management By Group ที่ทาง Autodesk เพิ่งเปิดให้ใช้งานกันครับสำหรับฟังก์ชัน User Management By Group เหมาะสำหรับองค์กรที่มีขนาดใหญ่และหลายทีมทำงาน จะช่วยให้จัดการทีมได้ง่ายขึ้นสำหรับขั้นตอนแรกให้เราเข้ามาที่ account dot autodesk dot com หลังจากนั้นทำการ Sign in เมื่อเราทำการ Sign in เข้ามาแล้ว หน้าแรกจะเป็นหน้าตั้งค่าโปรไฟล์ของเรา ให้เราคลิกเลือกรูปโปรไฟล์ของเรา จากนั้นเลือก Account Management Products and Services และส่วนนี้คือหน้าตาเมนูของ Product and Service ครับ ให้เรามาที่เมนู User Management เลือก By Group ครับ เลือก Create Group จากนั้นทำการตั้งชื่อกรุ๊ปครับ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วกด Create เลือก Add User คลิกเลือก User ที่เราต้องการให้ทำงานเป็นทีมเดียวกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างว่ากรุ๊ปนี้จะมี User ด้วยกัน สาม คน หลังจากนั้นกด Done User ทั้ง สาม คนก็จะอยู่ในกรุ๊ป synergysoft Support at เอ อี ซี แล้วนะครับ จากนั้นกด View Assignment เลือก Product ที่เราต้องการให้กรุ๊ปทำงาน จากนั้นกด Assign กรุ๊ปที่เราสร้างขึ้นก็จะสามารถใช้งาน Product ของ เอ อี ซี Collection ได้แล้วครับผม ถ้าเราต้องการลบทีม ให้เราคลิกเลือกที่ทีมที่เราต้องการลบ ก่อนที่เราจะลบทีมทำการ unassign สิทธิ์ของทีมก่อนนะครับ มาเลือกที่ View Assignment จากนั้นกด Unassign เลือกที่ Action Delete Group คลิกเลือก Delete Group หลังจากนั้นกลุ่มที่เราสร้างขึ้นจะหายไป สำหรับวิดีโอนี้ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ